เออเป่าเร็วสองแล้วสองแล้วสาม เป่าดิสี่นาทีห้ามีฟองเปล่าห้า เออหกเป่าอุ้ย เป่ามีฟองเปล่าโอ้ยปอดไม่แข็งแรงว่ะเอ้ยโอ้ยเบสแข็งแรงมากเลยโอ้โหเป็นไงแขนอีกทีนึงอ้าว อ้าวเบส นี่นี่เธออยู่แถวไหนอ่ะนี่มาดูนี่เด็กมัธยมนะบอกให้รู้ โอ้เก่งที่สุดในห้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ เธอฟังเราเลยดิเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเป็นหัวหน้าแล้วนะเดี๋ยวจะโทรไปที่เรียนโอเคไหมเอ้าเจ้าเบสหัวหน้า เตรียมตัวหัวหน้าจะต้องเก่ง แล้วเตะขาสวยๆหมุนแขนดีๆด้วยเธอดูเลยหนึ่งสองสามไป กันนะ โอ้โหเป็นยังไงเล่า เธอทำได้ไหม เตะขาแรงๆไปไปถึงแล้วโอ้โหมันยังไงเนี่ย โอ้โหน้ำตาจะไหล โอ้ โอ้ยน้ำตาจะไหลลิงโอ้ยไม่ถึงถึงหรือยัง โอ้โหถึงแล้ว โอเค โอ้โห ยอดเยี่ยม เดี๋ยวครูจันอนุญาตพาครูจันไปเลี้ยง เอ็ม เค โอเคไหม ให้เลือกเอา
วันพรุ่งนี้มั้ง แล้วบ้านอยู่ที่ไหน
ให้ให้เลือกเอาให้เลือกเอาระหว่าง เอ็ม เค กับ กับ เค เอฟ ซี
อยู่ที่ไหนล่ะครับ แล้วบ้านคุณจันล่ะ
เลือกอะไรเลือกอะไรเลือกอะไร
เอฟซี
อ๋อ เอฟ ซี ก็ได้ เอฟ ซี โอเคยอดเยี่ยมจับมือหน่อยโอ้โหจับมือหน่อยมือหนูน โอเคไหมวันนี้จะประสบความสำเร็จแล้ว มานี่เลยอือโอ้โหช่างภาพถ่ายรูปใหญ่เลยเอามานี่ เปิดสมุดบันทึก เอาไปสิบดาวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคอ่าวันนี้พอแล้วสวัสดี